อ่ะสวัสดีครับผมพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ เอ่อไม่มี อาหารป่าครับสัตว์ป่ามาโชว์ครับมาให้เบิ่งครับ เพราะว่าพายุเข้า พายุเข้าได้ สองสองสามมื้อนี้ครับ สามมื้อนี้แล้วฝนตกยังบ่เซาเลยครับ ออกไป เอางัวออกไปเลี้ยงไปล่ามครับ ก็เลยได้ได้เห็นสัตว์ป่าครับ ได้สัตว์ป่ามาครับนี่ครับ อยู่ใน อยู่ในกระสอบนี่แหละครับในถุงกระสอบนี่ครับนี่ครับ สัตว์ป่าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเป็นยังครับ หมาพานครับ หมาพานไล่ครับ หมาพานไล่อยู่ในป่านะครับ มันดิ้นอยู่ครับในกระสอบนี่ครับ ดิ้นอยู่ครับ แห้งเติบครับตัวใหญ่อยู่ครับ แม่มันพุ่นละครับแม่โป้มันพุ่นละครับ มันเปียกครับฝนตกหลายมันเปียก ไปบ่เป็นครับ นี่ครับ ไก่ป่าครับไก่ป่า นี่ครับ คุณแม่มันเลยครับ มันเปียกครับนี่ครับฝนตกมันเปียกครับมันไปใช้บ่ได้ครับ ฝนตกแห้งครับมันเปียกนะครับ ไก่ป่าตัวแม่ครับตัวเมียครับ นี่คือไก่ป่าครับ ของแท้เลยครับ นะครับไก่ป่าตัวเมียครับ ลักษณะมันก็คือ ตัวสีน้อยครับตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อยครับนะครับลักษณะของมัน ตัว ตัวสีน้อยตัวสีเล็กครับสีน้อยนะครับ ตัวสีน้อย คือไก่แจ้คือไก่แจ้บ้านเราแต่ว่า ทรงทรงคือไก่แจ้บ้านเราครับ ทรงคือไก่แจ้บ้านครับไก่ป่า นี่คือไก่ป่ามันอยู่ในป่าครับ เป็นไก่ป่าเป็นสัตว์ป่าสงวนอยู่ได้ครับ จับมาครับยังบ่ตายครับเป็นๆเลยครับ ว่าสิเอามาไว้เป็น ไก่โตครับ ครับ แข้งดำครับแข้งดำขาดำครับไก่ป่าครับ ครับลักษณะของมันครับ แข้งดำขาดำครับนะครับ ขนคือขนจะออกเป็นไก่แจ้ครับขนมันครับ มันเปียกครับอันนี้ครับฝนตกพายุเข้าแห้งครับพายุเข้าสามมื้อครับ เปียกครับนี่ครับ อันนี้ดอบ ดอบมันหรือต่างหูมันนี่ครับนี่ครับ นะครับดอบหรือต่างหูมันนี่ครับเป็นสีขาวครับ เป็นสีขาวครับอันนี้คือไก่ป่าของแท้ครับนี่ครับ ครับ ปากแหลมครับ ตาดำครับ ตาดำครับอันนี้คือลักษณะของไก่ป่าครับ ไก่ ป้อมน้อยครับแต่ว่า แน่นในครับครับผมจับนี่ โอ้แน่นขนาดครับ คุณนะครับแน่น ที่ขนาดครับอ้วนครับไก่ป่านี่คือลักษณะของไก่ป่า ว่าสิปล่อย ปล่อยให้เบิ่งอยู่ครับมันหัก มันปล่อยไปได้ครับ ขนาดนี้มัน จับใส่กระสอบมามันดิ้นตับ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 ครับ บินไกลครับ บินนี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ รุ่นบินนี่ บ่หายบ่ต้องเป็นห่วงครับหายห่วงนะครับ ร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่บ่อยู่ครับ ความยอดไม้ไปปุ๊ดแล้วครับปานนกแล้วครับนี่ครับ แต่นี่มันมันเปียก มันเปียกมันเหงาครับไปบ่เป็นครับฝนตกแห้งพายุเข้า นี่ก็ยังตกบ่เซาอยู่ครับนี่ครับตกอยู่ครับทางนอก ครับเอางัวไป เลี้ยงไปล่ามข้างนอกครับอยู่อัน ป่า หมาพานครับ หมาพานหาไล่ได้กิน หมาพานได้กินได้กินของ ของไก่ครับไก่ป่านะครับ ก็เลยไล่ หมูมันนะบินขึ้นนั้นต้นไม้ครับ บินขึ้นกับบ่อยากวิดดอกครับมันเปียกขนมันเปียกมันบินบ่อยากได้ แต่ตัวนี้เพิ่นไปบ่เป็นครับเปียกแห้งตัวนี้ครับ หมอบอยู่ใน ส้นอยู่ในหมอบอยู่ในอันปลาหญ้าครับ ครับ หมอบส้นอยู่ในปลาหญ้าครับตาเพิ่นเห็นครับ ตาเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยคุบเอาครับนะครับ นะครับ เป็นไก่ป่าของแท้เลยครับเดี๋ยวผมจะไว้เป็นไก่ต่อครับ เอาไว้ออกไปต่อเอา หมูเอาพวกมันครับเอาตัวผู้มาครับ เอาไก่แม่ไปไปต่อเอาตัวผู้มาครับให้มันไปกอยเอาครับ กอยเอาตัวผู้มาครับก้อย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 นะครับ เสียงมันก็มีเขาก็มีขายอยู่หรอกครับเสียงหรือว่าเขาโหลดเอาในอันโทรศัพท์ใน YouTube ก็ได้ครับเสียงมันครับแต่ว่า อยากได้ ตัวเป็นๆนี่นะครับไปต่อกับหมู่มันครับมันจึง ดึงดูดใจได้ดีครับ เสียงเขาก็เปิดเอาเปิดซ้อยก็ได้ครับแต่ว่า ถ้ามันเห็นตัว ตัวเป็นๆพร้อมนี่ครับมันสิมาไวครับ ถ้ามีแต่เสียงมันก็สิบ่เห็นตัวครับมันสิเหลียวหาซื่อๆครับเหลียวหาเสียงซื่อๆ แต่ถ้ามันเห็นตัวนำนี่ตัวผู้นี่สิลงมาไวเลยครับบินลงหาเลยครับ ก็เลยเอาไว้เป็นไก่โตครับนะครับ ของแท้ครับไก่ป่าของแท้ครับนะครับ ลักษณะของไก่ป่าครับครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อยเนื้อแน่นครับแน่นเปี้ยเลยครับ อาหารอุดมสมบูรณ์ครับมันก็เลยอิ่มมีพิมันครับ เนื้อแน่น เนื้อบ่หยาบเลยครับ นะครับถ้าใครได้เคยชิม ชิมรสของมันแล้วเนื้อของมันแล้วเนี่ยโอ้ติดใจครับ ครับ แข้งดำครับ แข้งดำขาดำ ปากดำครับ ปากดำจะน้อยปากดำตาดำครับ ตาดำดอบ ดอบหูต่างหูนี่ขาวครับนี่คือลักษณะของไก่ป่าครับ ขนกระชีออกเป็น สีเทาๆสีจังซี่แหละครับ นี่คือลักษณะของไก่ป่าของแท้ครับนะครับ อันนี้ผมจับมันไว้ครับปล่อยไปได้เลยครับนี่ ปล่อยนี่บินโดดจุจ้าจุจ้าเลยนะครับ บ่อยู่แล้วครับเพื่อนจำนี้ครับมันหารอดบอลรอดออกจนได้หมดแล้วครับ นี่คือลักษณะของไก่ป่าของแท้ครับเอามาให้เบิ่งครับ บางคนอาจสิ เห็นแต่ในสวนสัตว์หรือว่า ตามที่เขาเลี้ยงนะครับมันอาจจะเป็นไก่ฟ้าหรือ อหย่างนี้แหละประมาณนี้แต่อันนี้คือ ไก่ป่าของแท้ครับบางคนอาจจะเห็นในสารคดี อาจบ่เคยบ่เคยจะได้จับได้บาย แต่อยู่นี่นี่ ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ ป่าแถวบ้านมันอุดมสมบูรณ์ครับป่ายางหลายป่ามันหลาย ป่าอ้อยครับป่าอ้อยก็หลายเขามาเช่าปลูกอ้อยปลูกหยัง ครับมันก็เลย มี อาหารสมบูรณ์ให้สัตว์ป่าได้อยู่ได้กินครับ มันก็เลยแผ่ลูกแผ่ขยายออกครับเพราะว่าอยู่แถวนี้เขาก็บ่ค่อยอัน ให้คน จับอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นสัตว์เขาไว้อนุรักษ์ไว้ครับ แต่มื้อนี้โชคดีครับ เอางัวไปล่ามไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปล่ามตอนเช้า ฝนตกยังบ่เช้าซ้ำครับเอางัวออกไปหากินหญ้า ตาเพิ่นก็เลย ได้มาครับ ไก่ป่าครับนี่ครับ มันสิแตกต่างจากไก่บ้านเราอยู่ดอกครับไก่ป่าสังเกตง่ายๆนะครับ ไว้ครับเห็นคนนี่ ถ้าคนบ่ไล่บ่หยังนี่มันสิค่อยๆแล่น หมดตาม ป่าหญ้าครับ มันสิค่อยๆแล่นหมดตามป่าหญ้าลี่ว่าง่ายจ้ะครับ แล่นกุ๊บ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 ไปครับหลังส้นจุ๊บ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 ไปคือไก่ต๊อกนี่ครับ แล่นกุ๊บกุ๊บกุ๊บไปคือไก่ต๊อกคือ นกกระปูดนี่นะครับ ส้นตามป่าหญ้า ถ้าคนบ่เห็นมันก็สิซนอยู่นั่นแหละครับ จนกว่าสิคนสิผ่านไป มันจั่งสิได้ออกมาหากินต่อ แต่ถ้าคนเห็นแล้วย่างเข้าไปหามันนี่ แป๊บเดียวครับพุ่นละครับ ปลายยอดไม้พุ่นละครับ บินแป๊บเดียวครับ ข้ามทุ่งเลยครับ ข้ามสวนข้ามทุ่งเลยครับ จากสวนหนึ่งไปสวนหนึ่งเลยครับ ไวขนาดครับ บินไกลบินสูงครับ ไก่ป่านี่ครับ มันสิอยู่เป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็สิมีอยู่สามตัว ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่สองตัวครับ มันถ้าถ้ามันออกไปหากินนะครับ มีตัวผู้ตัวหนึ่งคุมมัน แล้วก็ตัวเมีย ตัวเมียตัวแม่นี่ครับ สองตัวครับ เวลามันออกไปหากินครับสิอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้ามันมีลูก มีลูกก็มันก็สิมีแม่มันตัวเดียว แล้วก็ลูกก็แล้วแต่มันสิฝากได้เท่าใดครับ สองตัวห้าตัวแปดตัวแล้วแต่มันฝากได้ครับ นี่ครับไก่ป่า เพราะว่ามันไข่ในป่าในหยังมันก็ บางเทื่องูก็มากินไข่มันพร้อม มันก็ มีโอกาสลดน้อยลงพร้อมนะครับแต่ถ้ามันฝากส่วนมากก็สิประมาณ หกตัวห้าตัวสี่ตัวครับ ต่ำสุดก็แค่สองตัวครับ ที่มันเห็นมันไปกับลูกมันนะครับ ไว้ครับลูกมันก็ได้ครับ เห็นคนมานี่ แม่มันสิบินหนีก่อน ลูกมันสิหาลี่เลยครับ หาลี่หาหลบซ่อนตาม ป่าหญ้าตามพุ่มไม้ หาอะไรก็บ่เห็นครับ ไวแฮงครับ ไก่ป่านี่ครับ หาอะไรก็บ่เห็นครับ ปานคนนั้นเอาไปซ่อนไปลี้ไว้พุ่นล่ะครับ หาบ่เห็นเลยครับ จนกว่า จนกว่าสิบ่มีหยังมารบกวน แม่มันจั่งสิแล่นมา กอยมากุกเอาครับ เอาลูกมันมันก็สิแล่นออกมาหาแม่มันครับ สัญชาตญาณของไก่ป่าครับเป็นจั่งซี้ ครับ มันสิออกหากินช่วงเช้า ช่วงเช้าครับ ช่วงแลงครับสิเห็นหลาย ช่วงสายๆนี้ สายๆมาเที่ยงมาบ่ายโมงบ่ายสองสิบ่ค่อย บ่ค่อยเห็นปานใดครับ มันกลับไปหา ลี้หานอนคือกันครับ ก็คือไก่บ้านเรานี่ครับ ไปหาลี้หานอนอิ่มกินอิ่มแล้วก็ไปหาลี้หานอนตกแลงมา สี่โมงห้าโมงแลงมาออกหากินแล้วก็ ตกค่ำมาก็หาหลับหานอนก็ ตัวผู้ก็สิขัน พุ่นล่ะครับ ขันแล้วก็หาขึ้นพุ่มไม้พุ่นล่ะครับ นอนตามพุ่มไม้ตามปลายไม้พุ่นล่ะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็ขันออกแต่ดึกครับไก่โอ้นะครับ มันเริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มมีแห้งแล้วครับ นะครับ เริ่มแห้งเริ่มมีแห้งแล้วนะครับ ปีกมันตีไว้คือหยังนี่ครับ บินนี่บ่ให้เว้าครับ บินสูงบินไกลครับนะครับ มันเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับ ครับ เริ่มแห้งแล้วครับ มาโดนมาอยู่โดนแล้วจับมาโดนแล้วแต่เช้าแล้วเริ่มแห้งแล้ว นี่คือลักษณะของไก่ป่า นี่ครับไก่ป่าครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับมาบอกครับนี่ครับลักษณะของไก่ป่าของแท้ครับ บ่ต้องไปหาจ้างเขาสวนสัตว์บ่ต้องไป หาเบิ่งอยู่แถวที่ไกลๆครับอยู่บ้านนี่ก็มีครับนี่ครับ นี่คือไก่ป่าของแท้ครับผม ครับเดี๋ยวผมจะเอาไป เลี้ยงไว้ครับไว้ต่อต่อหมู่มันครับ จากมันสิ กินอาหารให้หรือบ่ครับเพราะว่าบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อยครับ แต่ว่าคอกนี่ก็ต้องเฮ็ดให้แบบมิดชิดด้วยครับ เผลอไปได้เลยครับมีบ่อนใดรอดออกได้นี่ ไปเลยครับบ่เห็นซนเลยครับนะครับ ไปอย่างไวเลยครับอ่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับกด กระดิ่งติดตามไว้ครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งอันนี้เอามาให้เบิ่ง ไก่ป่าครับของแท้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ